มาชมกันครับระหว่างลงสมบูรณ์พิชัยกับโอ้ย
ติดนายสักลิ้นนะครับ
ดูลูกเตะ corner ของทางด้านจูโว
อดีตข้ามรถฟุตซอลบ้านจำป๋องเนี่ยโอ้โหนี่ก็ ตัวดีๆ
จูโวจะแฟกเข้ามาได้ไหม
แล้วนะครับ
เอาละครับดูดูดู
แต่ยังมีความเก๋าอยู่วันนี้
แฟกไม่ผ่านนะครับเอา
ยังมาโชว์
เอาหมายเลขเจ็ดไม่เจ็ด
ครั้งที่สองนะครับโอ้ขอบคุณมากครับกับข้าวโอ้โหน้ำยาล้างหัวเทป้นี่เติมตลอดไม่มีขาดสายนะครับ
ลง โอ ย เอาละกระชากมาได้หมายเลขสิบสาม
กรรมการบอกดึงนะครับโอ้โหเป่า
ได้เตะเอาแล้วครับดู
เรียกมายังไงเอ่ยเตือนแล้วนะ ถ้าคุณยังทำแบบนี้ผมจะดึงใบเหลืองนะครับ
นี่แหละผู้ที่ทำประตูที่เสมอเลยครับหมายเลขสาม
เจนนะครับ
ลงสมบูรณ์อภิชัย
ไม่มีครั้งที่สองอีกแล้ว
สิบสามยกให้สาม
มาดิ
สาม สามส่งให้ผู้รักษาประตู นิรันดร์ ตัวสิบสามสิบสามสาม
นิรันดรประตูนิรันดรนิรันดรเก่งมากน่าจะคนนั้นนะครับ เก่งทุกอย่างยกเว้นเป็นประตู
เอาแล้วครับหมายเลขสาม
อย่าลืมนะครับกับข้าวเขาเนี่ยอร่อย
เอาแล้วฟาดไปทางหมายเลขสิบสาม สิบสามสิบสามลำเหลียงเข้าไปโอ้ยล็อกลูก
หนึ่งสองไม่เข้าใจกันมัน แมนให้หมายเลย
หมายเลขสิบสามเอาละสนุกแล้วหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด
เดี๋ยวนะครับ
หมายเลขเจ็ดลำเลียงมา
หาผู้จัดการทีมก่อน
เอา เอานะครับเอาละ
ตกจาก
ลำเลียงมาด้านโอ้ยไม่ตรงกรอบ
โอ้
นะครับ
ดาว
ครับเรามาชมผู้ชมนะฮะอันนี้ทีมจาก
นะครับเนี่ย
ทหารพรานฮะ
ไทยพัฒนาไทยสมบูรณ์
ตั้งดาวผู้กองสวัสดีครับ
ศิลาแดง ตับเตา เจ็บของ
เออ ไม่การสนับสนุน
หลายงาน มันมีที่ไหนแล้วนะครับรวมดาวในขณะนี้ ยังไงเอ่ย
เรามาชมการแข่งขันกันต่อไปครับ
จูโจต้องชนะอย่างเดียวครับจูโจนี่ถ้าอยากเข้ารอบนี่ต้องชนะสถานเดียว ก็มีอยู่สามคะแนน
โอ้ยเกือบไปแล้วนี่รันดอน เป็นลูก
ที่หนึ่งเราแม่ส่งตรงจากบ้านลูกโป่งแล้วเราลงไม่ได้ครับ
เตะจะหน้าประตู
เป็นลูกเตะจากประตู นิรันดรเก่งมากนี่คนนี้
เอาละครับเอาละครับ
อายุที่สุดแล้วนะครับ
หมายเลขเก้าหมายเลขเก้า
เตะจนผมลืมไปแล้วยังเตะอยู่นะครับกลับมายังอย่างทีไร
ลูกออก ทบให้หมายเลขสิบสามสิบสาม
ให้เมียขายของคนเดียวนะครับผัวเตะบอล
บุญโชบุญโช
เตะมันรับมาที่คูชู
บุญโช บุญโชบุญโชบุญโชกระโดดยอไปมาไงโอ้ยสุดยอด
คูชู นี่ที่มาของคำว่าท่าดีที่
สุดยอดครับสุดยอด
อ่า โอ้โห
เสมอหนึ่งหนึ่งครับ
น้องพัดเลย สมบูรณ์กับไทยสมบูรณ์นะครับนี่เดี๋ยวนี้อ้วนไปหน่อย
โอ้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ด
มาที่ ทิ้งหมายเลขเจ็ดทิ้งยังไงเคาะแล้วสกีไปอีกโอ้โห
โอ้โห
ยิงดี
กระชอกออกไป
ครับไม่ได้นะครับ คุณครูห้วยสักโอ้โหรายการนี้นี่
ครับ
นักกีฬาก็เดินทางมาไกลกันนะทุกทีม
บุญชู ได้ส้มต่อ ลงสโบอภิชัยส่งมาสิบสามส่งให้สาม
มาที่บุญชู บุญชูให้แมน แมนยังไงลูกนี้ ขึงไปขึงมาพักมาให้ที่ชิง มาให้กับ ไอ้หนุ่มศิลาแดงโอ้โหจังหวะนี้ทำบอลลั่นไปเองนะครับ
ครับ
อะไรเอ่ยครับอ๋อลูกนี้ลูกฟาวนะครับ
ฟาวครับฟาวฟาว
ลงอภิชัยของเฮียหนุ่มเราจะเล่นลูกนี้ยังไง สูตรแบบไหนเร็วๆดีจริงเลย
โอ้
ลูกนี้ความเข้าใจในเกม